เตี๋ยวไก่โคกกวดเจดา อันนี้เล็ก เล็กหนังเครื่องในพิเศษ มีแต่เครื่องใน เน้นๆเลย อันนี้มีเหลือง อันนี้เล็ก
มีเหลืองเหมือนกัน
มีเหลืองเหมือนกัน ที่มีเล็กไม่ผัก ปรุงเลยครับ ชิมก่อน อันนี้รสจัด จัดจ้าน เครื่องใน ตับไงลูกเอามานี่ ตับตับตับ ชึบอืม อ้าว ทางนี้เปิดเมนูรับตับเพิ่ม
อันเดียว
เจ้าเนื้อกับพ่อไหมเอาหนังกับพ่อไหมตักไป
เอาไม่กิน อันตาปาก
ตับให้พ่อแม่ก็ไม่กิน ใครจะเอาเนื้อเอาหนังมา
กินไปเรื่อยๆ
ชิมไปปรุงไป อืม ได้แล้ว